นายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชายรองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติคนที่หนึ่งนำคณะสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติประกอบด้วยนางพิไลพันธ์สมบัติสิริประธานคณะกรรมาธิการการต่างประเทศนายศักดิ์ทิพย์ไกรฤกษ์นายสมชายแสวงการพลเอกอักนิตหมื่นสวัสดิ์และนางนรรัตน์พิมพ์เสนเลขาธิการวุฒิสภาเดินทางไปเคารพศพสมเด็จเจียซิมประธานวุฒิสภาราชอาณาจักรกัมพูชาและประธานพรรคประชาชนกัมพูชาณราชอาณาจักรกัมพูชาทั้งนี้ได้มีประกาศไว้ทุกข์จากราชอาณาจักรกัมพูชาที่ ศูนย์หก ลงวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ความว่าการไว้ทุกข์สมเด็จอัครมหาโพธิสารเจียซิมประธานวุฒิสภาและประธานพรรคประชาชนกัมพูชาซึ่งได้เสียชีวิตลงเมื่อวันที่ แปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีด้วยโรคชราที่กรุงพนมเปญด้วยวัย แปดสิบสาม ปี ทั้งนี้ในการประกาศระบุว่าด้วยสมเด็จอัครมหาโพธิสารเจียซิมประธานวุฒิสภาและประธานพรรคประชาชนกัมพูชาที่ตลอดชีวิตของท่านได้เสียสละทั้งกำลังกายกำลังใจในการต่อสู้เพื่อชาติและมาตุภูมิที่สำคัญคือการพาประเทศชาติหลุดพ้นจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของเขมรแดงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า และพัฒนาประเทศชาติให้มีความเจริญรุ่งเรืองจนถึงปัจจุบัน โดยรัฐบาลกัมพูชาได้ประกาศข้อปฏิบัติดังต่อไปนี้ หนึ่ง ประกาศให้วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นวันไว้ทุกข์อย่างเป็นทางการ สอง ให้ทุกกระทรวงหน่วยงานโรงเรียนโรงพยาบาลรัฐเอกชนทั้งหลายและข้าราชการตำรวจทหารวัดอารามทุกแห่งและประชาชนทั่วประเทศให้ลดธงลงหนึ่งในสามของธงชาตินับจากยอดเสาในวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สาม สถานีวิทยุทุกแห่งและโทรทัศน์ของรัฐและเอกชนให้หยุดการแสดงหรือโฆษณาทุกอย่างที่มีลักษณะครื้นเครงในวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยขอให้ทุกกระทรวงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องข้าราชการทั้งหลายปฏิบัติตามประกาศอย่างเคร่งครัดเพื่อเป็นการไว้ทุกข์ในครั้งนี้ลงชื่อสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซนนายกรัฐมนตรีราชอาณาจักรกัมพูชาและข่าวการเสียชีวิตของสมเด็จเจียซิมประธานวุฒิสภาและประธานพรรคประชาชนกัมพูชาในครั้งนี้ได้สร้างความเสียใจให้กับประชาชนชาวกัมพูชาในพื้นที่กรุงปอยเปตเป็นอย่างมากโดยเฉพาะผู้สูงอายุชาวเขมรจำนวนมากที่ให้ความเคารพศรัทธาต่อสมเด็จเจียซิมต่างยกย่องว่าเป็นผู้ที่ทำให้ประชาชนกัมพูชาหลุดพ้นจากเงื้อมือของเขมรแดงมาได้จนถึงวันนี้